<laughs> นี่โคตรอร่อยเลยรสเนยรสมายองเนสแล้วรสเมนไทโกะ พระเจ้าช่วย
อร่อย
โอ้แค่นี้ก็อร่อยแล้วนี่หว่า
ไอติมโมจิของญี่ปุ่นนะเขาแนะนำวิธีกินอันนี้ไงเอาไอติมมาย่าง
มารูกินดอง
มาลองกินดู
どうも、ヒロです。
และพี่แวนขอเชิญพับกบพบกับรายการมารูกินดอง
マルキンの、
ช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว
はい。
ใกล้จะหยุดยาวแล้วทุกคนมี plan จะไปทำอะไรกันบ้างส่วนพี่แว่นนั้นไม่มีว่าจะนอนเล่นเกมอยู่บ้านกิ้งกิ้งเกือกเกือกไปเรื่อยๆพักผ่อนแบบ 300% เลยทีเดียวเชฟฮิโร่ล่ะปีใหม่ไปไหนมั่ง
私はガブ、イープンか。ガブと、
กลับญี่ปุ่น
ใช่東京。
โอ้ไปทำอะไรมั่ง
はい。神社。
จินจ่า
神社行って、墓参り。
พอพูดถึงปีใหม่แล้วเนี่ยที่ไทยเราก็จะนึกถึงสวดมนต์ข้ามปี
うん。
ไปเข้าดาวเวิร์เทดหรือไม่ก็ตั้งวงกินเหล้าเปิดเพลงเสียงดังกันอยู่หน้าบ้านแล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีอะไรแบบประมาณนั้นไหมว่าแบบพอถึงปีใหม่แล้วจะต้องทำอะไร
日本も基本的にはタイと一緒で、家族で集まってテレビ見たりとかお酒飲んだりとかします。で、まあ、やっぱり日本といったら餅、鏡餅
อืม อืม
を飾って餅を食べる。
อื
はい。餅食べたことありますか？
ม โมจิเคยกิน
はい。まあまあ、カオニャオとちょっと違うけど、はい。餅ですね。はい。
<laughs> พอพูดถึงโมจิแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบอยากกินเลยเพราะว่าตอนดูอนิเมะมันดูน่ากินแบบย่าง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 แล้วมันก็แบบ
はい。
พองๆขึ้นมา วันนี้เชฟมีโมจิไหม
はい。いろいろあります。
โอ้โห อย่างกระเสกได้ มีเมนูอะไรมาบ้างเนี่ยเชฟ
今日は、まあ普通の磯辺、醤油と餅と海苔の磯辺焼きと、まあ明太子マヨネーズ、あとベーコンチーズ、
เบคอนชีส
大福を使った甘い餅もあります。
น่ากินทั้งนั้นเลยงั้นเชฟ
はい。はい。
จัดมาเลย
はい。 Let's go。
มารูกินดอง
มาลองกินดู
โอเค
はい。
จานแรกมาแล้ว
あれ、クマさん座ってないけど。
น้องขวัญน้องขวัญเรียบร้อย จานแรกของเราเป็นโมจิย่างโชยุแล้วก็ห่อสาหร่าย เรียกว่าอะไรนะ
磯辺焼き。
อิโซเบยากิ
磯辺焼き。
เดี๋ยวเรามา test กันว่ามันจะเป็นยังไงน้องขวัญเป็นหวัดอยู่กินไหวไหม
พอได้
พอได้เสียงแบบอิดโรยมาก
いただきます。
いただきます
うん。
โอ้ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนี่หว่า นุ่มๆหนึบ
กรอบนอกนุ่มใน
ๆใช่ใช่ใช่กรอบนอกนุ่มในเสียงน้องขวัญก็กรอบมากเลยตอนเนี้ย
まあ少し砂糖を入れたりとか、
อืม
少しみりん入れたりとかするレシピもありますけど、
อ่าใช่ใช่
まあ東京だとやっぱり醤油だけ。まあ私は東京出身なので、これが一番スタンダードな味な感じがしますね。
อืม วัยรุ่นโตเกียว
うん。
กินกันแบบนี้
ทำง่ายมากรสแบบญี่ปุ่น
おいしい。
basic อะเนาะ
ใช่ใช่ใช่คือมันเป็นรสแบบญี่ปุ่นที่นึกถึงกันเนาะสาหร่ายสาหร่ายโชยุโชยุแล้วก็ อยู่บน texture ที่มันนุ่มนิ่มกรอบนอกนุ่มใน
ただこれ結構カロリー高いですね。
อืม
大体餅1個で、カオ、ヌンジャンと同じカロリーって言われてます。
โห
あ、そう。1個だから、大体ジャン1杯分。
ข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้ววันเนี้ย
<laughs>
ต้องบอกว่าหนึ่งก้อนเมื่อกี้เท่ากับข้าวหนึ่งจาน
そう。
ถ้าวัดกันตามแคลอรี่
あんまり食べ過ぎない。
<laughs> まあ今日いっぱい食べますけど、はい。
แล้วเมนูต่อไป
お願いします。はい。明太子マヨネーズバター餅。
อืมชื่ออย่างยาว
さらにハイカロリー。
ไฮแคลอรี่โอเคไม่ต้องสืบ
ハイカロリー。じゃあどうぞ、取ってください。
แต่ดูน่ากินมาก
いただきます。
อิตาดากิมา
うん。
อืม
อร่อยอร่อย <laughs> นี่โคตรอร่อยเลย มัน
わかりやすく美味しい。
อืม มันจะไม่ได้แบบกรอบนอกนุ่มในแบบอันที่แล้วนะอันนี้คือมันจะแบบ นุ่มๆเหนียวๆเลยแล้วก็เป็นรสเนยรสมายองเนสแล้วก็รสเมนไทโกะผสมอยู่ด้วยกันแล้วก็มันแบบละมุนมากเฮ้ยอันนี้
อืม
อร่อยว่ะ
はい、次。 <laughs> できたんですけど、はい。ちょっと見た目がいまいちですね。 <laughs> まあ、美味しいと思うんで。で、焼いてる時に餅が硬いなと思ったら、マイクロウェーブでちょっと温めた方がいいです。はい。
อืม
じゃあ、ベーコンチーズ餅いただきます。
いただきます ร้อน ร้อนแต่อร่อย อืม
อืม
ร้อนแต่อร่อย
これが一番伸びます。
ยืดยืดเลยอันเนี้ย
อันเนี้ยมันจะฉ่ำมากเพราะว่ามันถูกห่อเนาะ
อืม
มันห่อความแบบความมันความฉ่ำไว้ข้างในอ่ะ
พระเจ้าช่วย
อร่อยอร่อย
表面がクリスピーで中がもちもちで美味しいです。次のレシピは、私もまだ食べたことがない
อืม
レシピです。初めて作る。もちチーズトースト。はい。で、日本で流行りました。
อ่า
เคยเห็นเหมือนเคยเห็นแบรนด์ไอติมโมจิของญี่ปุ่นนะเขาแนะนำวิธีกินอันนี้ไงซึ่งเห็นแล้วก็รู้สึกเออมันก็แปลกดีนะเอาไอติมมาย่าง
ไอ้นี่ตอนแรกที่เห็นก็ ตกใจเหมือนกันว่าแล้วไหนโยจิอยู่ไหนอ๋อนั่นไงวางไว้อยู่บนขนมปังนั่นแล้วอ๋อเป็นอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
いただきます。
อิตาดากิมา
อร่อย
เฮ้ยโห อันนี้น่าจะเป็นอันที่ทำให้รู้สึกว่าแปลกใจที่สุดแล้ว
ハニートーストみたいですね。ハニー、渋谷トースト。
เหมือนอันนี้โห
ใช่
อืม
แล้วทำง่ายมาก
แล้วมันรู้สึกดีมากเลยนะเนี่ยอร่อยมากอ่ะ
へえ。
รู้สึกมันไม่หวานเกินด้วยนะ
อืม
มาตัดกับชีสเออมันมีความหนึบหนึบกรอบกรอบ
ใช่ใช่ใช่
หลาย texture
อืม
甘くてしょっぱくて、甘すぎない。
อืม
อันนี้หน้าปาล์มสุดอันนี้อร่อยมาก
では今日はこんな感じで餅4つ作りました。これね、椿フードさんの餅。まあタイのカンパニーですけど、一番安いと思います。なのでまあ富士スーパーとかで売ってたんで、まあ多分トップとかでも売ってるのかな。
38 บาท
安かったです。
ได้ตั้งหลายอันนะมันเล่นได้หลายเมนูเลยอ่ะคุ้มอ่ะมารูกินดอง
มาลองกินดู
今日4つありましたけど、
อันไหนอร่อยสุดใช่ไหม
はい。
อ่ะไล่มาทีละคนเนี่ย
เออทีละคน
私は普通に磯辺焼きが好きです。
อ๋อโอ้
磯辺。はい。
ส่งเป็นคนญี่ปุ่น
はい。
อืม ขอนึกก่อน เราชอบอันนี้มากสุดเป็นอันเมนไทโกะ อันที่สองอ่ะรู้สึกว่ามันแบบนัวๆเข้ากันดีมากเลยน้องขวัญล่ะ
はい。
คือมันว้าวมากทุกอันเลยนะ เพราะว่าไม่เคยกินโมจิมาทำอะไรแบบเนี้ย แต่ขอโหวตอันนี้เนี่ยแหละ
あ、これやんの。 <laughs>
<laughs> แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเลยว่ะอันนี้แบบชอบดั้งเดิมอันนี้แบบชอบรสจัดๆอันนี้พวกชอบของหวานก็เลยผลก็เลยออกมาแบบประมาณนี้
なるほどね。これ、トーストとチーズを焼いてから大福乗せた方が良かったかもね。
ก็น่าสนใจ
วางทีหลังมันก็จะกลายเป็น honey toast เลยอะ
うん。
วางไอติม
そうですね。はい。
เดี๋ยวตอนที่เทปนี้ออกก็น่าจะใกล้ๆปีใหม่แล้วเดี๋ยวพวกเรา marumura wa-japan และก็เชฟฮิโระก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนล่วงหน้าด้วยนะครับ
はい。良いお年を。สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่จ้า
良いお年を迎えてください。Good like, good follow. うん。
<laughs>
お願いします。
วันนี้ก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ เช่นเคยร้านญี่ปุ่นแสนอร่อยของเรา แต่ว่าช่วงปีใหม่นี้ก็จะหยุด 5 วันเนาะตั้งแต่ 29 ธันวาถึง 2 มกราคมก็จะกลับมาเปิดปกติในวันที่ 3 มกราคม
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า มารูกินดอ
マルキンドン、イェーイ。
ง
ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราก็เข้าว้าไปร้านของเราไปช้อปปิ้งของญี่ปุ่นราคาถูกได้ที่ Shopee มารุวะหรือ LINE @มารุวะ แต่ถ้าไม่รู้จะเข้าไปซื้ออะไรในร้านตอนนี้เราเปิด Super Thanks แล้วนะ สามารถสนับสนุนค่าข้าวของทีมงานได้เลยจ้า